สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดเตะสนามลีโอเชียงรายสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงก่อนจะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผลงานการพบกันสามนัดล่าสุดของทั้งสองทีมเป็นแบงคอกชนะได้ทั้งสามนัด ผลงานสามนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเชียงรายชนะหนึ่งแพ้สองโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ท่าเรือใน เอฟ เอ คัพหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของแบงคอกชนะหนึ่งแพ้สองโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะโคราชใน เอฟ เอ คัพไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ความพร้อมก่อนเกมของเชียงรายจะไม่มีอธิบดีเอติรัตน์มาโก้เบาเลนีที่บาดเจ็บส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าเชียงรายจะส่งลงสนามในระบบ สาม สี่ สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูสรานนท์อนุอิน หลังสามตัวชินภัทรลีออ วิกเตอร์คาโดโซ ธนศักดิ์ศรีใส วิงแบ็คขวามนตรีพรหมสวัสดิ์กลางคู่อธิคุณมีทวมศิวกรเตียตระกูล วิงแบ็คซ้ายสนุการถิ่นจอมส่วนสามประสานฟิลิปเปอร์โมลินเนลสันโมนิยาและคิมจีมินส่วนความพร้อมของแบงคอกจะไม่มีชนานันท์ป้อมบุปผาและชยาวัฒน์เสนาวงศ์ที่บาดเจ็บและเช็คฟิตพีรพัฒน์โนชชัยยาส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าแบงคอกจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูไมเคิลฟอร์เคตการ์ดหลังสี่ตัวนิติพงษ์เสลานนท์มานูเอลทอมเบีย เอเวอร์ตันกอนซาเวส วันชัยจารุนงคารกลางคู่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ทศวรรษลิมวรรณเสถียรสามตัวรุกมามุดดาฮัดดา เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ปกเกล้าอนันต์และหน้าเป่าวันเดหลุยจูเนียเกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านเชียงรายจะมาเล่นแบบรัดกุมแพ็กกลางและหลังหินนันรอจังหวะสวนกลับเร็วและแบงคอกจะมาเน้นครองบอลบุกโดยอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของบรรดานักเตะแนวรุกของบราซิลโจมตีแนวรับเชียงรายทางด้านเชียงรายนัดก่อนเพิ่งตกรอบ เอฟ เอ คัพมาหลังจากที่บุกไปแพ้การท่าเรือทำให้เหลือบอลลีกให้เล่นเพียงรายการเดียวที่พวกเขาต้องเพ่งสมาธิทำอันดับให้ดีที่สุดเพื่อหวังลุ้นโควต้า เอ ซี แอล และฟอร์มในบ้านฤดูกาลนี้ของเชียงรายก็ถือว่าดุดันไว้ใจได้เพราะยังไม่แพ้ใครเลยสักนัดพวกเขาจึงมีความมั่นใจในนัดนี้ที่จะคว้าชัยเหนือแบงคอกให้ได้ในบ้านส่วนแบงคอกนัดก่อนก็ปลดล็อกชนะโคราชมาใน เอฟ เอ คัพแบบชนิดที่หืดขึ้นคอเลยทีเดียวหลังจากก่อนหน้านั้นแพ้รวดมาสองนัดทำให้พวกเขาเรียกความมั่นใจกลับมาได้พอสมควรแต่นัดนี้พวกเขาก็ต้องบุกมาเยือนถิ่นเชียงรายที่เป็นทีมแพ้ยาก ทำให้แบงคอกต้องเล่นด้วยความอดทน ถ้าหวังจะมาคว้าสามแต้มจากถิ่นกวางส่งแต่ถึงกระนั้นด้วยความที่เชียงรายเป็นทีมที่เล่นเหนียวแน่นแพ้ยาก ประกอบกับแบงคอกมักจะมีปัญหาเมื่อเจอทีมที่เน้นตั้งรับ เกมนี้จึงเชื่อว่าทั้งสองทีมจะเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ